โอ้
สะออดนี่พี่น้องหน้าเวที
เอาน้ำเอาเหล่าขาวมาเป่าเอาแม่เนี่ย
เป้าเอาแม่คอยเป็นเรื่องๆนี่
เป็นจังไหน
เอาพี่น้องเฝ้าซื้อบัตรเด้อครับในกลุ่มจากไหนเขาดีตัดเขาในกลุ่มปิดท่านใดที่ยังไม่ซื้อบัตรสิบ่ได้ชมเขาเด้ แม่นบ่
แม่ละค่ะ
อืม
โอ้ย
ปฏิว่าเจ้าอีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าอย่างยายเอ็น
มวน
ฮะ
คือแนมหน้าคอย
เอาก็อยากฟังพระเอกเว้า
โอ้
เออ
เออเอาเชิญชวนพี่น้องเขาเนี่ย
เอาเบาเส้นส้นพี่เส้นส้นน้องหนูบักละ
ครับเฝ้าด้วยพี่น้องพี่น้องไพ่รอบนอกรีบซื้อบัตรตอนนี้เลยนะครับบัตรราคาหน้างาน ร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องโชว์ไม่พิเศษมือนี้มีศิลปินรับเชิญพร้อม
มีพร้อม
แมน
ผู้ใดล่ะบักละ
ไอ้ท็อป
น้อง
ไม่อยากก็
น้องท็อป
โอ้น้องท็อป
น้องท็อปนารากรพระเอกหมอลำยอดฮิตเลยทีเดียว
ท็อป โอ้ ครับผม
อืม
เปล่าด้วยพี่น้องครับบัตรออนไลน์มือว่าน
หนึ่งร้อย
ส้มย้อนหลังได้พร้อม
อ๋อเบิ้งของมือว่านนี่ก็ได้พร้อม
แมนได้เบิ้งของมือว่านได้พร้อม
เบิ้งมือนี่กำลังเล่นกำลังแสดงสดนี่ได้พร้อม
แมนครับสองมือ
สองมือ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
คุ้มสุดคุ้ม
แมนทักที่เพจทีมอาร์ตเก้าเก้าเก้าโปรดักชั่นหรือเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรก็ได้ครับพี่น้องครับผม
ค่ะ อ่ะ
จ้า
ครับ
โดยเฉพาะบรรบรรยากาศมื้อนี้ดีดี
มวนกันต่อ
ดีที่เนี่ย
แมนอยู่
เออมีอดพัดลมไอ้น้ำ
<laughs> เขาเอิญฝนลิ้น
ฝนตกลินแจงแจ๊แจงแจ๊
แต่ว่าพวกเจ้าคือบ่ค่อยเปียกข่อยคือเปียกก็มู
ฮะต้องไปยืนมองมันหัว
แม่นบ่
เออ
มันตกแต่มองข่อยติอ้าวพี่เอ็น